เริ่มควอเตอร์ที่ 4 FU THAI CHANG 39
ชั่วโมงต่อไปนะครับถ้าใครยังสนใจ
ชลบุรี 49
จับจองน้องๆที่หอพัก นะครับดูครับชลบุรี ส่งให้กับหมายเลข5พี่จอ ส่งไหม ส่งพี่พศ ส่งหมายเลข5แล้วยังไงครับ ส่งพี่พศอีกครั้งแล้วเอาเรื่องครับแล้ว rebound เตะไปแล้วครับยังแข็งแรงขึ้นมากครับ55วิต่อ35เลยครับ ให้กับพี่กุลวันนี้ยังไม่มี3คะแนนเลยตกยังไงครับลูกออกไหมไม่ออกครับพี่หนุ่มโอ้ยลูกนี้ฟาวครับต้องระวังครับหนุ่มชนหนุ่มนะครับ หมายเลข10ครับพี่หนุ่มขอเปลี่ยนตัวครับ พี่กุลพักนะครับพี่นุลงไป หมายเลข10ชลบุรีฟาว4แล้วนะครับโอ้โหลูกนี้ ได้ อีกนิดเดียวครับ พรุ่งนี้นะครับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ3คู่ด้วยกันนะครับจะเริ่มเวลา 15:30 น.นะครับ โดยคู่ที่1จะเป็นการชิงอันดับ3ครับ ระหว่างผู้แพ้ของทีมคู่นี้นะครับพบกับสปาร์คเดวิล คู่ที่2ครับเป็นการชิงชนะเลิศนะครับ ระหว่างทีมวอล์กกี้บัคเก็ตนะครับจะพบกับออลสตาร์นะครับในรุ่นที่ตำรวจ และคู่สุดท้ายครับเพชรบุรีครับรอชิงชนะเลิศระหว่างผู้ชนะนะครับคู่นี้ พี่โบนะครับถือบอลไว้ของคนนอกยกไปยังไงครับ ช็อตของ5 วินาทีพี่หนุ่มลูกนี้ฟาวครับ แหมลูกนี้กติกาใหม่นะครับกรณีที่ขึ้นเป็น action แล้วโยนบอลออกข้างนะครับจะถือว่ายังไม่เป็น action of shooting นะครับเป็นฟาวล์ธรรมดาครับ quarter ที่4 7 นาที 17 วินาทีครับพี่ตุ้ยตบแหมไม่ตรงครับลูกนี้แล้วให้กับพี่นุ ไม่ลงครับลูกนี้ติดพี่หนุ่ม หมายเลข5นะครับ ถ้าเป็นภาษาสมัยก่อนก็หลังคาครับล้ำแนวพิงนะครับ พี่หนุ่มส่งแน่ มีเวลาครับ6 นาที 3 ครั้งอ้าวสตีลบอลได้ครับ ยังไงครับโอ้พี่หนุ่ม โดนจับบอลไว้ครับ1 2 วางไม่ลงครับ rebound ได้โดยผู้เล่น ส่งพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยส่ง3ไม่ลงครับพี่หนุ่มส่งให้พี่หนุ่ม พี่หนุ่มเตะบอลไว้ แบ็คหนักมากของพี่หนุ่มเกือบตกพลาดครับ ไปครับยังไงหมายเลข12ไม่ฟาวครับลูกนี้ ส่งพี่หนุ่มพี่หนุ่มเตะ1 2ไป เลข3นะครับเลขลูกโทษ2ครั้งครับ ขอเวลานอกครับโดยทีมเพชรบุรี ก็เป็นจริงกับเพชรบุรีลูกนี้ครับ1 คะแนนแม่นจริงๆครับ ทุกแมตช์ทุกนัดเก็บหมดครับ ไม่ลงครับลูกที่2แล้วเอา2คะแนนโดยพี่หนุ่ม ไปยังไงครับ เป็นการเกมนะครับ แต่จะมีแวบๆเล่นกับเวลา ไปยังไงก็ไม่ครับไม่รอด ล็อกกับทีมงานดียังไงดีโดน steal ไหมโดน steal ไหม ครับหมดเวลาครับ 4 นาทีครับเกมลงเล่นครับโดยผู้เล่นครับ เอาจริงครับ5 นาทีเหลือๆแล้วกับเวลาขนาดนี้กับแต้มแค่นี้ แล้ว90ยังไง rebound ได้ แล้วให้ กับเอวันคืนพี่หนุ่มโยกให้กับพี่ปุ้ยแหม โอ้โหลูกมือครับ พลิกบอลครับส่งบอลเขาเล่นโดยผู้เล่น ส่งพี่หนุ่มโอ้โหส่งพลาดครับลูกนี้ให้ไหมพี่ยง1 2 วางสวยแม่ 44-53แล้วพี่หนุ่มจำช็อตสวยๆครับ2 คะแนนโดยหมายเลข24ผู้เตะช้างครับพี่หนุ่ม4 นาทีครับ หนึ่งขอบอลแล้วโดนประตูบอลไปได้โดยเตะพี่หนุ่มไหม1-2แล้ววางไม่ลงครับเตะมาบอลได้จ้า ตรงแม่ไปถึงนิดนึงครับ แก้ตัวได้สำเร็จครับตรงนี้ได้1-2ไหม อีกไหมให้กับพี่นุพี่นุส่งเตะเตะส่งไปครับให้พี่หนุ่มพี่หนุ่มไม่ลงครับ ไปแล้วครับไปได้ไหมลูกนี้1-2แล้วส่งไปปุ้ย พี่ยศได้บอลเลี้ยงเลี้ยง โอ้ครับลูกนี้ บอลติดมือ เขาครับโดยทีมผู้จัดการ ส่งบอลเข้าเล่นครับ1 นาทีที่ผ่านมาที่ประตูบอลได้3 ครั้งเลยครับ1-2 คะแนนครับโดยหมายเลขที่4พี่หนุ่มและลูกนี้ วาง บอลได้ 53-50ครับ
หยุด2 นาทีหยุด2 นาที
ที่สุดท้ายครับ2 นาทีสุดท้ายของควอเตอร์ที่4ครับ ไม่ลงครับลูกนี้ ให้พี่หนุ่มพี่หนุ่มถือบอลลำเลียงบอลขึ้นมา ลูกนี้โอ้โหแต่ไปได้เอาแล้วเข้ามือครับ เท้าครับลูกนี้ ผู้ตัดสินขอเช็คบิลเวลาครับ ขอเวลานอกโดยผู้แข่งขัน ส่งบอลเข้าเล่นครับโดยชลบุรี ลูกนี้ยังเอาบอลลงแล้วโดนประตูอีกแล้วครับ ไปแล้วครับลูกนี้ให้ไหมให้หมายเลข90แล้วพี่นุพี่นุมาสวยๆไม่ลงครับตีมาบอลได้โดยพี่ยนต์โอ้ลูกนี้เท้าเกี่ยวนะครับ หมายเลข90นะครับเท้านะครับ พี่จอหมายเลข3 ชลบุรี ผู้ตัดสินปรึกษากันแล้วครับเห็นว่าเป็นพลิกบอลนะครับเป็นพับบอลนะครับ ส่งบอลเข้าเล่นครับโดย พี่นุลำเลียงบอลมา ให้กับเต๋หมายเลข13แล้วหลุดทะลุนี้วาง ไม่ลงครับลูกหลุดมือไปก่อนพี่ยนต์ไปแล้วครับ วนมาแล้วแล้วยังไง แล้วให้กับหมายเลข 5ส่งพี่หนุ่ม เกมคู่นี้สูสีครับ ยังไงครับเกม นาที30วิสุดท้าย
ป้องกันป้องกันป้องกัน
8 วินาทีครับลูกนี้ กดดันดีจริงๆครับ ส่งบอลเข้าเล่นโดย FU THAI CHANG ครับส่งให้กับพี่นุลำเลียงบอลครับ ส่งให้กับพี่ปุ้ย 2 3ไม่ลงครับ rebound บอลได้แล้วพี่ปุ้ย ส่งไปครับเก๋ยังไง1 2ส่งพี่หนุ่มจับสองคะแนนไม่ลงครับลูกนี้บล็อกเอาบอลได้ไปเองครับ ไปแล้วครับหมายเลข
ชี้ไปชี้ไปชี้ไปตัวใครชี้ไป
หมายเลขชลบุรี ถือบอลไว้ครับโดยพี่หนุ่ม ไปครับเก๋
อยู่เวลาอยู่เวลา
ขอเวลานอกครับโดยทีมชลบุรี ส่งบอลเข้าเล่นโดยชลบุรีส่งให้กับพี่ยนต์ให้พี่หนุ่มยังไงครับยังได้บอลอยู่ไปแล้วครับแล้วจับไม่ลง rebound ได้หมายเลข8ครับ ยังไง บอลออกครับลูกนี้39 วินาทีครับ ส่งบอลเข้าเล่นครับโดยพี่จอมถือบอลอยู่เลี้ยงบอลออกมาครับ36พี่มดส่งให้พี่หนุ่มเลี้ยงบอลยังไงพี่หนุ่มแล้วลูกนี้พี่จอม ชุลมุนครับลูกนี้
อยู่เวลาอยู่เวลาอยู่เวลา
เดี๋ยว24ฟาวล์ทีครับ มาดูสกอร์สำคัญครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 53-55 ครับ จะได้ยิงลูกโทษโดยพี่จอมครับ 1 คะแนน สกอร์ขยับขึ้นไป 56-53 ไปแล้วครับพี่จอหมายเลข13สกอร์ตอนนี้ พี่ปุ้ยยังไงครับ ให้กับพี่หนุ่มพี่หนุ่มต้องสาม 17 วินาที ไปแล้วฟาวครับหยุดเวลาเหลือ8 วินาทีครับ หมายเลข13ครับ แต้มฟันศอกแล้วครับตอนนี้ใครยิงลงก็มีโอกาสชนะครับ เวลาเข้าทีมของทีมแล้วครับ เวลา8 วินาทีครับ โดยพี่หนุ่มครับ ยังไงครับพี่หนุ่ม โดยพี่หนุ่ม ลูกนี้ยังไงครับ6 5 4และยิงบอลเก๋ ไม่ครับ สกอร์จบด้วยสกอร์59-56ครับชลบุรีเป็นฝ่าย